ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไหนลองโทรไปหาผู้ชายดิแล้วผู้ชายบอกเป็นไรอ่ะ
ฮัลโหล
ทำไมรับเร็วจังอ่ะ
ก็อยู่กับคอมอะค่ะ
นี่พี่ทำอะไรอ่ะ
อยู่หน้าคอมเลยเอาอะไรกะ
นี่พี่ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เหรอ กำลังพิมพ์งาน
หนูไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยตอนนี้หนูทำไงดีอ่ะ
ทำไมอะ
หนูเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยไงอะหนูนอนแล้วนี่
หนูตื่นเที่ยงหนูตื่นบ่ายโมงแล้วหนูไม่ไหวหนูตื่นมาหนูไม่มีแรงเลยหนูแบบเพลียมากเลย
เมื่อวานเด็กรังแกหนูเหรอ
แล้วหนูมันไม่ไหวอ่ะพี่ทำไงดี
ไม่ได้หนูไปเล่นกับเด็กไปอย่างงี้ทุกที่เลยเนาะ
แล้วหนูป่วยอะตอนนี้หนูเหมือนป่วยอะ
เมื่อวานเหนื่อยไหม
เมื่อวานก็เหนื่อยก็กลับมาไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ลูกลิงไงก็หนูอยากเลี้ยงเด็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ไหวแล้ว คอนเทนต์นี้ไม่ได้
แล้วตอนวิ่งตามเด็กเหนื่อยมากจริง
ยังไงดีอะพี่
พ่อ
พีทขอแรงกำลังใจในการทำงานหน่อยแล้วหนูไม่มี
พ่อ
ว่า
แรง
กิ่งส่งขึ้นรถแล้วปิดประตูส่งเลย
หนูนอน
<laughs>
ๆเดี๋ยวนอนก่อนไหมคะ
หนูนอนอีกเหรอพี่พีทพี่เก่งว่ะพี่นี่แรงได้ไงอ่ะ
ใช่
อะไรนะ
เขามีแรงทำงานได้ไงอ่ะ
เอาไม่มันไม่เหนื่อยขนาดนั้นเมื่อวานแต่หนูดูเหนื่อย
ใช่บ้านทำไมหนูดูเหนื่อยขนาดนั้นน่ะ
จริงเพราะหนูวิ่งตามเด็กไง
ไม่มันหลายวันแล้วว่า
หนูไม่
แล้วเด็ก
แบบ
ไหวอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลยวิ่งอยู่นั่นละ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เพชรทำไงเนี่ย
โอ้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 
พี่เก่งอ่ะ งั้นต่อไปพี่ทั้งทำงานแล้วทั้งเลี้ยงเด็กเลยนะบุ๋มไม่ไหวจริงๆบุ๋มขอผ่านเรื่องเนี้ย
<laughs>
แค่นี้แหละ
ค่ะ
พี่เก่งว่ะ
นะเคยถามเพื่อนที่มีลูกว่า เลี้ยงลูกเบื่อไหมเขาตอบแบบ ไม่นะเพราะว่าเด็กทุกวันไม่เหมือนกัน ตอบเป็นนางงามมากเลยอะ ทุกวันก็จะไม่เหมือนกัน
แม่บ้าน แม่บ้านก็ส่งนี่มาเก่ง
ส่งเลยพ่อ
ตอนที่พ่อถือยืนจับลำ
ไปไหนอะไม่ได้ไป
ยืนจับลำไยบอกว่าสวัสดี8 ปีแล้วค่ะ
โหยังหล่อผมทองเลย
<laughs> ครบ 8ปีครบ8 ปีวันเนี้ย
แล้วเขาอยู่บ้านเรามา8 ปีแล้วเหรอ
เออส่งมาเนี่ย
รอเลย
โหพ่อ หัวสีอะไรอะ
ผมทองเลยอะ ผมแดงแดง
ขวัญมาเร็วฉันไม่ไหวอะขวัญแล้วมาสร้าง energy แล้วแต่ขอสร้าง energy แล้วก็5 ทุ่มแยกย้ายนะขวัญบอกว่านานไปพี่บุ๋ม5 ทุ่มอะขวัญเองก็ไม่ไหว
ก็ขึ้นป้ายไว้ดิ เรา
รับแขกถึง4 ทุ่ม
เออ เชิญออกจากบ้านตอน4 ทุ่ม ให้เวลาเดินจากนี้ไปขึ้นรถ2 นาที
หรือตุ๊กต้องกินกาแฟแก้ววะ หน้าใสมากคิดว่า23 24อู้หู
โอ้โห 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 โอ้โห
ตอน23 24อ่ะจะพึงกว่านี้อีกคุณพี่
นี่กูเสียง
หาอะไรเผ็ดๆกินกันอะไรดีล่ะสั่งหม่าล่าไหมต้มหม่าล่ามากินอะไรอย่างงี้ไหม เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วว่ะพี่เก่งทำไงดีอ่ะคุณพระคุณเจ้าขอพลังหน่อยค่ะ เดวก็ไม่ไหวอ่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
มันเหนื่อยอ่ะ
ก็ไปกอดป้าบุ๋มทีดิ
เราขอเข้าห้องน้ำก่อน
โอ๊ยทำไงดีอ่ะ พ่อหนูไม่ไหว พ่อหนูไม่ตื่นพ่อ เจนเจน เจน เจน หนูไม่ตื่น
อยากตื่นไหม
คาริน เยอะมาก อะไรล่ะ หมูกระทะ ไม่ไหวอะน้ำหนักไม่ลงแล้วด้วย
แอนเฮ้ยแอนหลับเว้ย เกม นับครีมหลับคาครีม
พี่แอน
ฟังหน่อยแล้วไอ้อ้วน ไอ้เต้าอ้วน เต้าไอ้อ้วน
หลับเห็นนับอยู่มานานไม่เจอ
นี่เมื่อวานอุ๊ย อันนี้มันอยู่ในส่วนหนึ่ง
ฮัลโหลคุณแม่คะ
โอ้แล้วก็ผม น้อง น้องเขาลืมของในแม่บนโต๊ะเดียวอ่ะ
ของเราเอง
ไม่ใช่ของน้องเขา
ของเอาของแถมลูกค้าป้า น่ารักปะ
ฮะ
เอฟอะไรอะเธอไปเลยค่ะไปซื้อเองเลยค่ะ
เขาเสร็จแล้วใช่ไหม เขา
ในทอยอาร์อัส
อ๋อเขาเอาบอลไปต่อที่อื่นอีกด้วย
หรือว่าจะไปกดตุ๊กตาทำคอนเทนต์ แก้เครียด
เก่งหันแฟบเลยไว้พอมากดตุ๊กตาเก่งหันแฟบเลย
ฮะ บอกว่าอะไรนะ
หรือว่าจะไปกดตุ๊กตา
จะไปกดตุ๊กตา
โอ้โหให้เก่งแพ็คของดีกว่าอีก
ทำคอนเทนต์
อุ้ย
ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์กว่า
สนุกมากอะกดตุ๊กตา
ทำอะไรดีอะ เลโก้ขวัญก็อยากนะเนี่ยขวัญไม่ได้หรอกพี่บอลไม่อยู่ขวัญ
ฮะเมื่อเราไม่ไปเลโก้แล้ว เดี๋ยวไม่อยากกลายเป็นลูกหมาตกน้ำแล้วผม
โมเดลเราไม่ไป
แหม่เดว ดูกระติกน้ำปูเจนนี่มันเลิศนะมันมีไฟแบบ LGBTQ อยู่ที่ใต้ตูดวะ
ไปเลย
ไฟใส่รุ้ง
มันจะเตือนไง ให้เรากินน้ำ
หรือว่าเรากินน้ำมาเลือดเราอาจจะหนืดตอนเนี้ย
ต้องกินน้ำให้เยอะ
ใช่ไหม
เนี่ยพอกินเสร็จมันก็จะมีไฟขึ้น แล้วก่อนกินมันก็จะเตือน
คิวบอกว่าพี่บอลอีกครึ่งชั่วโมงถึงจะออกไหมไม่ออกค่ะ ไปไหนเอ่ย ลองหยุดอยู่บ้านดูอาจจะรู้สึกดีขึ้น ให้พี่บอลกลับบ้านบ้างให้เขาไปอยู่กับแฟนเขาบ้างคุณแอนนี่อ่ะเฮอแอนอ่ะ
โอ้พี่บอลมา
อ๋อคืออะไรเขาบอกว่า ไม่ค่อยอยากอยู่ แต่เห็นไปนั่งรอกลับบ้านรีบ5:30ปุ้งเป้งกลับไปรอแล้ว นี่
น้องเขมาบุญชูบุญใจเป็นยังไงสบู่เป็นไงชอบไหม
นับผิดแล้วสินับผิดเลย ใช่ไหม
พี่บอลขำ ให้พี่บอลเขาไป มีเวลาส่วนตัวกับแฟนสาวเขาบ้าง
เห็นไหมยังมีประโยชน์นะ
อะไรคะ
ปกติไม่มีเสียง
หนูทำไงดีเนี่ยหนูไม่ไหวอ่ะ นอนดู Netflix ไม่ชอบดูหนังอ่ะเป็นคน
อืม
ดูหนังฟังเพลงไม่ได้เป็นคนดูแล้ว
อีก20 นาที
หนูนี่ก็ไม่นอนดู
อิน
อีก 15 นาทีไป
หนังมันไม่
อะ อยากหาหม่าล่าหม้อไฟกินอะไรเงี้ยขวัญยังอยู่ไหมมีไหมขวัญ สั่งหม่าล่าเอ้ยให้จุ่มต้มไหมเรามีนี่
อืม
เราก็ซื้อแค่หมูไง ได้ปะ
มันเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หนู
อะไร
น้องมึงไอเนี่ยใหม่
น้ำซุปอ่ะ
น้ำซุปอะไร เจนนะหนูสั่งหนูซื้อมาเป็นซุปหม่าล่า เป็นไรไหนเล่าสิ มันแบบวันนี้มันขี้เกียจอะแต่ก็ไม่อยากนอนแล้วนึกออกไหม แต่ก็ไม่อยากตื่นขึ้นมา บางทีก็ต้องปล่อยให้เรามาไปทะเลาะกับตัวเองบ้างนะจะเป็นเมนก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นไปแล้วพ่อ
อย่าเอาทุกอย่างไปลงที่แม่
ที่จริงก็คือแค่หิวค่ะ หม่าล่าแบบสั่งต้มเสร็จมีร้านหม่าหรอยังไงขวัญสนใจไหม พี่เก่ง
ฮะค่ะสั่งเลย
สั่งเลยแล้วกินเหรอ
ไม่กิน
ฮะ
ไม่กิน
แล้วจะไปไหนอะ
ไม่ไปไหนก็หนูก็กินไง นี่มีทำเยอะแยะ พี่อิ่มแล้ว
ฮอตพอตแมนหรอไหน search ดิ หน้าตาดีไหม
เอาจะเอาน้ำมะนาวมันก็จะชื่นใจมันก็จะตื่น
หมดสภาพ ขวัญเร็วกว่าคืออะไรรู้ป่ะ ส่งหน้าร้านมาให้ดูแล้วอะ ชวนผู้ชายกินข้าวเหรอ ปวดหัวหนักกว่าเดิมแล้วผู้ชายบอกว่าต้องอ้อน กินไข่ลวกสองถ้วยหายเพลียช่วยได้เยอะ ไม่คิดเลยการไปเที่ยวกับเด็กแค่วันเดียวอะ เราจะหมดสภาพไปได้ขนาดนี้เลยเหรอพ่อ
หมดเดียวเดี๋ยวเอาอันนี้ไปอันเดียวก็พอแล้ว เนี่ย โลก
แต่อยากกินผักว่ะ ก็เอาผักต้มกับหม่าล่าไง
ใช่
ไม่ต้องนะเดี๋ยวจะซื้อนั่นมาให้หน้าหมู่บ้านเนี่ย
อะไร
อะไรนะร้านในด้านไหนไอ้รถคันนั้นในร้านอะไรนะอะไรสะดุ้งหรืออะไรนะ
ไม่เอา ลดน้ำหนักถึงไหนแล้วคะอย่าใช้คำว่าลด เขาไม่เคยลดเลย
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้เริ่ม
ใกล้ ทำหน้า
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เริ่ม
ใกล้จะเริ่มแล้วค่ะรอแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะมีเพื่อนพี่นะที่อยู่มาให้ลองใช้ดูตื่นเช้ามานะจริงๆ หน้ามันจะนิ่มแบบหน้านิ่มอ่ะ
คิดไม่ออก2-3 วันแล้วนี่
เรื่องอะไรอ่ะ
จะหาผลิตภัณฑ์อะไรที่เอามาจำหน่ายยอดที่มันได้สูงมากๆ
หนูไง
นะ เราคิดดู
จำหน่ายหนูออกไหม
จะทำอะไรดีจะทำอะไรมาขายดี
ใกล้หมดความ อยาก <laughs> ใช่ใกล้ละ ช่วยเรื่องอะไรก็ช่วยแบบแต่ตอนนี้ช่วยให้สดชื่นแล้ว ร้านที่ขวัญหามาให้ จุ๋มจะพี่จุ๋มเขาจะต้มไหม นี่พี่จุ๋มเขาอยู่ไหนนะข้างบนเหรอ
ข้างบนนะครับ
หรือลงมาแล้ว
ลงแล้วขึ้นไปมั้ง
ใช่ไหม
ไม่รู้เห็นเมื่อกี้ฉีดหลังคาอยู่
นั่นแล้วขึ้นไปแล้วพ่อแล้วก็ลงมาแล้วขึ้นไปแล้วมั้งขึ้นไปดู ในห้อง
ใครสั่งอะไร
ไม่ทราบ จี Grab สติกฟุก ผมไม่ฉีดสเปรย์ค่ะ วีหน้าตาดีอยู่นะ ก็กินแค่เส้นกับผักแล้วก็น้ำมันได้ไหม เนื้อปลา นี่เซ็ตผัก
เลขาจัดทีม
หม่าล่าขาวกับหม่าล่าแดงต่างกันไง
หมาล่าขาวกับหมาล่าแดง แล้วกระเป๋าเรียนพิเศษหนูอยู่ไหนคะ คำนี้อย่าใช้นะคำว่าไม่รู้นี่ไม่ได้นะ
นี่ค่ะ เนี่ยนี่ไง
น้ำ กระติกน้ำ
โอ้ยสั่งยากอ่ะนะ มีที่เทสอยู่ ยังไม่ใกล้ค่ะ กินละ ขี้เกียจละ มุกเปิดอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอยากดูเวลาเปิดมุกก็จะไปเปิดในแก้มบุ๋มสำรองนะคะไปตามดูในแก้มบุ๋มสำรองนะ อยู่หนูไม่ได้กินข้าว
อะไร นะ
ปัดแก้มกุหลาบในตะกร้าเห็นเหลืออยู่อันเดียวใครเอาก็กดได้เลย อ๋อว่ะก็ ที่ม้วนผมของเกาหลีค่ะ พี่หมูต้องทำโกดังสต็อกของแล้ว ใช่หนูไม่ enjoy เลยวันนี้ เราลองปั่นมาสคาร่าแบบ ไม่มองกล้อง ไม่ส่องกระจก ใช่ไหมตาหนูอะใครก็รู้ว่าเหนื่อยมาก วัดได้ข้างล่างยังไม่อยากมองมองกระจกอะขี้เกียจถืออะพ่อ พี่เหรอ พี่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครเลย พี่ขออยู่เฉยๆ พี่จุ๋มหิวไหม หิวไหม
อะไรนะ
หิวไหม
ตอนนี้ยัง
มีความรู้สึกว่าอยากกินอะไรไหมวันเนี้ยแบบ เมนูอาหาร
ไม่รู้เลย
นี่มัน4 โมงเย็นแล้วเนี่ยหมดเวลาละวันเนี้ย กินแตงโมไหมสั่งเสือ หรอเจอพี่ที่แฟชั่น ดีดีอ505วัดตะโกโหโคตรร้อน ที่วัดร้อนมาก ร้อนแบบร้อนทะลุมิติอ่ะ ลิปติ้น แล้วก็ลิปขอบปากเบอร์1ลิปนางร้าย ฝนตกแล้วที่ไหน ติดแมง เดี๋ยวใช้คำว่าต้องนอนเยอะๆ วันนี้ฉันก็นอนเยอะมากแล้วนะ ไปสิจ๊ะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงก่อน จุ๋มโผล่ไปออกไปหลังบ้านมาโผล่ที่หน้าบ้านเขาคุณเก่งเรียบร้อย
ที่จริงเอาไปตามเอง
นัดกันไปแล้ว
ใช่เหรอ
นัดไปเจอกันที่หน้าบ้าน
ไม่ใช่ละ
เจอที่บ้านเลย
น้ำเธอนัดจดทะเบียนหรือนัดหย่าจ๊ะ
อย่า เลิกคบกัน ดูเก่งไม่ซื่อสัตย์
ไม่เก่งไม่ซื่อสัตย์โอ้ ใช่ไง
ไปรักใครล่ะ
ไม่เก่งอ่ะ
เก่ง มีเก่งหักหลังฉัน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ไว้ใจไม่ได้
ตัดสินใจแล้วพี่เก่ง สั่งเสือดีกว่า
ไว้ใจ
มีเก่งคบไม่ได้
น่าจะ work
มีเราครบแล้วตอนนี้
ขอบปากเมื่อกี้เบอร์1ค่ะใช้ลิปขอบเบอร์กี่เบอร์1นะ
คนรับหลังที่ก็จะเมาที
แล้วไม่ได้มองธรรมดานะเมาไปในทางไม่ดีซะด้วย
ใช่ ไม่บอกก็รู้
นครศรีธรรมราชแดดร้อนมาก กรุงเทพก็ร้อนค่ะ ร้อนแบบ ร้อนอะ
ตำรวจหาแมวมาสงสารมัน
เมื่อกี้ตอนเที่ยงเที่ยงเอ๊ะบ่ายบ่ายพระพี่จุ๋มก็ฉีดน้ำใช่ปะสักพักหนึ่งครูกูแบบฝนตกเหรอแล้วก็มองทีโอ้โหเจ้าไอ้กงไอ้จังเหมือนน้ำตกอยู่ข้างหน้าหน้าต่าง
ฉีด ให้จังเลยสงสารมัน
มันร้อนนะเนาะ
รู้จังหวะฉีดเนี่ยมันก็จะไปตกตรงหน้าประตูบุ๋มใช่ไหมแล้วก็จะร่วงลงมาตามชายคาทีนี้ก็เหมือนฝนนั่นแหละ เดี๋ยวพี่เจียวน้ำเข้าไป ฉีดมั่วฉีดทั่วนะ
แล้วเข้าห้องน้ำต้องเป็น
สุราษฎร์ก็ร้อนมาก ร้อนทุกที่ค่ะ
ถ้าใครบอกว่าจังหวัดเขาหนาวนี่ก็แย่แล้วผิดแล้ว โลก วิปริตเลย
วิปริตแปรปรวน
แต่นั่งตรงนี้หนาว ทั้งพัดลมทั้งแอร์ ได้ซื้อมาให้ก่อนไหมเนี่ย
อะไร
มะนาวอ่ะ
เอ้า
เพราะ มันค่อยมานะก็ซื้อ
ซื้อดิ
ส่งเสร็จแล้วพ่อก็ซื้อเข้ามาให้ก่อนแล้วพ่อค่อยมาไปรอรับ
อะไรมันเรียนกี่ชั่วโมง
เรื่อง มีก็รอ
ราชบุรีร้อนเหมือนซ้อมตกนรกเลย ทุกที่ตอนนี้เหมือนซ้อมตกนรก
ไอ้คำว่าซ้อมตกนรกนี่มาจากไหน
เกมนี้เราไม่ได้เถียงอะไรเขานะ
มาจากโมเดลอ่ะ
วันนี้ยัง
ทุกคนเขาก็พูดประโยคนี้กันพ่อซ้อมตกนรกอะ
เหรอ แล้วโมเดลมันก็ไปเอาจากเขามาดิ
องุ่นนี่ก็แพงเหมือนกันนะ700 กว่าบาท
เฮ้ยหมูมันก็กินหน่อยแล้วนี่หมดแล้วนะ
หนูไม่กินองุ่นอันนี้หนูจะต้องกินองุ่นไชมัสคาส
เก่งไอ้หมูจะตู้เย็นเนี่ย
หนูจะมากินหนูไม่อยากกินองุ่นสีม่วงหนูอยากกินองุ่นสีเขียว
ขอบคุณครับช่วยกันกิน ช่วยกันกินหน่อยเดี๋ยวมันหลายวันแล้วมันจะนั่น
แล้วไม่ได้ยังค่ะ
จุ่มเอานี้ป่ะ
เดี๋ยว
เอาไหมอีหอมจุ่มมา ขอทำตกหล่นนะ บนมาได้ปล่อยต่อรอบนึง
ชลบุรีฝนตกว่าทำไมที่นี่ไม่ตกอ่ะ
ปล่อยของเหมือนเก็บ
นี่ไง
แต่ถ้าฝนตกมันก็จะเย็นขึ้นไหมพ่อ
เกกับ เกยังไม่ได้หยิบ
เสื้อเหรอเดี๋ยวไว้รอปล่อย เอา เท่าไหร่60 45 นาที
เก่ง30 อัน
ขอบคุณค่ะ ของมีของคุณเขมาหนึ่งกล่องใช่ป่ะ โอเคพี่ติดชื่อยัง โอเคเดี๋ยวส่งพร้อมพี่บอล
ไอ้ยี่ตุ๊กตา
เก่งนี่ก็มีครีม 20 กรัม
ต้องจองกินดูก่อน
ไม่ขาดครีม20 กรัมอัน
แกะ
กินอะไรถ้าเกิดกินแบบ
เพราะอะไรบ้าง
กินไม่ดีก็ขี้แตกตอนน่ะ ไปแล้วนะ มาโผล่แค่นี้แหละ ทำไมหันมองหน้าแบบนั้น ขออนุญาตไปนะคะ พี่เก่งนั่งไง ไปตั้งหลักก่อนตอนนี้สลวนอยู่